สวัสดีค่ะ คุณนิคมยินดีต้อนรับค่ะ
ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่านเลยนะคะ จังหวัดฉะเชิงเทรานะคะ เป็นจังหวัดแห่งสายน้ำค่ะ และมีเกาะลัดเกาะเล็กๆนะคะ ที่ซุกซ่อนอยู่ในตัวอำเภอคลองเขื่อนนะคะ คือเกาะลัดทางด้านขวามือของนักท่องเที่ยวนี้นะคะเกาะลัดทางด้านขวามือของนักท่องเที่ยวนี้นะคะ มีเนื้อที่ประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ไร่ค่ะ ผู้อยู่อาศัยบนเกาะลัดนะคะทำเกษตรกรค่ะทำนาทำประมง และมีสวนมะม่วงสวนมะพร้าวและสวนหมากค่ะสำหรับเกาะลัดนี้นะคะไม่มีถนนตัดผ่านนะคะ ชาวบ้านสัญจรทางเรือเท่านั้นค่ะ และสำหรับแม่น้ำนี้นะคะ เรียกว่าแม่น้ำบางปะกงค่ะ แม่น้ำบางปะกงนะคะ มีสองฤดูด้วยกันค่ะ คือฤดูน้ำจืดและฤดูน้ำเค็ม ณ ขณะนี้นะคะ คือฤดูน้ำจืดค่ะ จะมีพวกปลากระพงปลาหางกิ่วกุ้งแม่น้ำปลาม้าและพวกปลาน้ำจืดนะคะ จะชุกชุมในฤดูนี้ค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ ทางด้านซ้ายมือของนักท่องเที่ยวนี้นะคะ คือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองของอำเภอบางคล้าค่ะ
ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองบางค้า ขอบคุณคุณนิคมค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ พามาร่องเรือแม่น้ำบางปะกงค่ะ ล่องเรือเที่ยวแม่น้ำบางปะกงค่ะ ขออนุญาตปิดไมค์นะคะ เขาเปิดเพลงในเรือนะคะ ขออนุญาตปิดไมค์ค่ะ